ถูถูถูล้างมือล้างมือถูถูไปไม่ดีเช่นเมื่อนะงานที่พอเอ็เพชรมามามานี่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 หนูที่ชู้อยู่ตรงนั้นอ่ะที่ชู้อยู่ตรงนั้นก้มลงก้มลงอยู่ตรงนี้ดูตรงนี้ลูกนี่ตรงนี้ตรงนี้อ่าอ่าเช็ดมาเช็ดจมูกด้วยเช็ดจมูกด้วยลูกเช็ดจมูกด้วยเช็ดจมูกด้วยลูก จะหมูกด้วยนะโอ้ยผมพากันเช็ดแบบไงเลยรก่อน่ะก่อน่ะเออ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 เช็ดไม่ถึงไงพอแล้วค่ะพี่พลอยอย่าเล่นโนโอเคพอ,อยังเอาเอาเอาเช็ดหมู่ให้น้องหน่อยพี่พลอยน้าหมูกพี่พลอ,อยเหรอ,อ,อพลอ,อย เก่งจังเลยโอเคมีหนอนตัวหนึ่งมันหนอนตัวหนึงมันไต่กระดึบกระดึบอยู่ตรงนั้นน่ะหนมอนน่ะหน่ะมอนอมอนมอนมเออเออเซตอีกเซตอีกเ

累的，好吗？